เข้าคู่ครับหลังนี้เข้าคู่นี่เห็นไหมให้จับยกละ ไหนโอ้สองตัวครับหลังนี้เข้าสองตัว มาแล้วทุกคน นี่ครับ อ่ะ ปุ๊บลอง เฮ้ยอย่าดิ้นดิโอ้โหนี่ มาละล้วงมาละไม่เอ้ยระวังโอ้นี่ ไหนดูโชว์ดิเอ้ยอย่าให้มันสักกระเด็นไปนู่นนะ <laughs> ตอนนี้เราก็ออกมายามจั่นเช่นเหมือนเดิมครับดู หลังนู้นลั่นครับฝั่งตรงข้ามเมื่อวานจวบแกมาขยับนะครับ ปลาไปจวบ ปลา
ปลาแหละมันโดดคึกๆอยู่
แกกำลังล้วงอยู่ครับเดี๋ยวดูว่าเข้ากี่ตัว เฮ้ยฟังเสียง หลังจากที่เราขุดแล้วเราก็จะมาเลาะๆยามอย่างนี้ทุกวันนะครับทุกคน รอบจันทร์ เฮ้ยโดดสวนละ <laughs> กี่ตัว
สอง
เข้าคู่ครับหลังนี้เข้าคู่นี่เห็นไหมให้จับยกละ หลังนู้นนะครับแก ฝั่งตรงนู้นนะครับแกได้มาเข้ามา3ตัวนะครับหลังเดียว นี่หลังนี้เข้า2ตัว ไซส์ก็รุ่นๆนะครับ
พวกใหญ่ๆยังไม่หมดหรอกมันไม่เข้าไปขนาด
เนาะ มันยังไม่เข้าดิ ไหนโอ้สองตัวครับหลังนี้เข้าสองตัว โอเค อะไรอีกสองหลังสองหลังก็ดูไปยัง
ยัง
เหรอ เดินเลาะไปได้ปะน่ะ
ไปนี่ไปได้เนี่ย
เจ้าเดินแล้วเลาะไปได้ปะ ไม่ได้เหรออ๋อ
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นแหละ
โอเค
มันถอยออกมาจากข้างบนด้วยไงร่องน้ำร่องมันขาดแล้ว
เราขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มเลย ไอ้เด็กนี่ปลา นี่ทุกคนโอ้ไซส์เดียวกันเลย5 ตัวครับ
เมื่อวานนี้5วันนี้5มัน10แล้ว
เมื่อวานนี้จบแกก็มายามได้5ครับนี่ อันนี้ก็ได้5 ตัวยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะ เลาะยางมันต่อดูไซส์เดียวกันเลยไซส์สวยๆเลยทุกคน นี่ครับไป
ไข่เต็มท้อง
วันนี้เป็นพม่าวันนึง
ไข่เต็มท้องเลย
ใส่ ข้าวขาวม้า ดูสองหลังนี่ ลั่นไหม
เมื่อวานได้หลังเข้าคู่แล้วเมื่อวานนี้
ว่าเข้าดีกว่าหลังเลยเนาะ เรื่องข้างใน
ไม่โบราณ
ในลั่นปะ
โบ
ข้างในนู้น เหมือนลั่นปะ
ลั่น
ไม่ลั่นเหรอ หลังนี้ก็ไม่ลั่นนะครับทุกคน
แต่ไปคุยลองมัน
นี่ วันนี้จบก็ได้ไป2 ตัวหลังนี้ นี่ครับจั่นทุกคนเห็นไหม ถ่ายดู เชะ นี่ โอเคครับทุกคนหลังจากเมื่อกี้เราพยายามหมายนี้6 หลังมานะครับได้มา5 ตัว แล้วก็พยายามหมายที่เราขุดไว้นะครับที่ผมถ่ายการขุดไว้ครับตรงนี้2 หลังครับ เมื่อกี้มองไปครับเหมือนลั่น2 หลังเลยนะครับทุกคนลั่นทั้ง2 หลังเลย ก็มาเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้2 หลังเนี่ยจะเป็นปลาเข้าไหม แต่นี้เราได้มา5 ตัวแล้วนะ โอ้ย ปลาวะที่จบ
ก็ได้ตึงๆก็น่าจะเป็นปลาแล้วนะ
น่าจะเป็นปลาให้จบ
ลั่นแต่เมื่อวานเหรอ
ลั่นแต่ไอ้หลังนู้นนะลั่น ตอนออกมาก็เห็นละหลังนู้นนะตรงข้ามแต่หลังเนี้ยเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้ แต่ลองดูครับทุกคนจบหลังจะล้วง
ไม่ปลาสิวะ
แม่นบ่ น้ำใสๆไปดิ ระวังนะ ล้วงแล้วครับ
ปลาปลาปลา
ปลา ครับทุกคน
ปลาปลา
นี่ กำลังล้วงอยู่นะครับ อุ้ยฟังเสียงฟังเสียง ตัวใหญ่ปะ
พอได้อยู่
จะบอกน่าจะ
เกือบโลแล้ว
เกือบโลโอ้โหกี่ตัว
เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อน
ตัวนึงก็ต่อตัวเดียว
ได้ครับ
ใส่
เฮ้ยเราแกะ
โลกว่านี่แหละ
เราแกะนี่ก่อน แกะสวิงปลาแกก่อนครับเวลาแกออกมาจะใส่ง่าย มาแล้วทุกคน นี่ครับ อ่ะ ปุ๊บลอง เฮ้ยอย่าดิ้นดิโอ้โหนี่ ใสดี
ตัวเดียว
ตัวเดียว อ๋อ
รูมันไม่ไปวะ
เข้าตัวเดียว
ตัวใหญ่เข้ามันลั่นก่อนนะรูมันแคบ
โอเคครับสรุปได้เข้าตัวเดียวนะทุกคน แต่ไซส์สวยนะครับไซส์ดีน่าจะมี 7-8 ขีดได้นะครับตัวนี้เห็นไหมเนี่ยตัวฝั่งขวานะครับ โอ้โหวันนี้ไซส์สวยว่ะ6ตัวไปแล้วทุกคน เหลือฝั่งนู้นนี่ครับฝั่งนู้น ว่าจะ ปลาเข้าหรืออะไรทำให้ลั่นไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันไป
ปลาเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวลองมาดูหลังนี้กันอีก หลังหนึ่งก็หลังนี้ก็ลั่นนะครับ ไม่รู้ว่าปลาหรือเปล่า
ต้องเก็บทุ่นกดเก็บทุ่นไปไว้อยู่
เงียบเลยว่ะ ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยทุกคนลั่นอยู่
สายอะไรตึงวะ
ใส่กระไดตึง
ถ้าลั่นแต่เมื่อวานนี่หน้าหลังกันน่าจะเปียกนะ
นั่นเลยดิ เรื่องมันดิ้นจนนั้นละ
ยังไงหลังกันก็เปียก
เงียบเลย เดี๋ยวลองดูครับ
น่าจะเป็นปลา ท่านกลางวันเนี่ย
น้ำขุ่นปะน้ำขุ่น ดิ้นจะหมดแรงแล้วมั้ง เอาจับลง
ปลา
ปลาทุกคน
มันรุ่นตัวเมื่อกี้นี่แหละ
เหรอ
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ะ
ใหญ่ปะ
ใหญ่
โอ้ยตัวดีตัวใหญ่
ใหญ่เท่าใหญ่กว่า
ใหญ่ตัวเมื่อกี้ปะ
เกือบโลว่ะ
โหเกือบโลกี่ตัว
ตัวเดียวมั้งวะ
น่าจะตัวเดียวอะ โอ้โหเอาแล้วทุกคน เข้าคู่ได้สองหลังลั่นสองหลังเข้าได้2ตัวเลยนะครับ สุดยอดเลย นี่ครับทุกคนบ้านใครที่แบบน้ำนั้นนะครับ ก็นี่มาละล้วงมาละนี่เอ้ยระวังโอ้นี่ ไหนดูโชว์ดิเอ้ยอย่าให้มันสักกระเด็นไปนู่นนะ <laughs> ทุกคน ดูครับ ดู ปลารวมวันนี้ครับ7ตัว โอ้โหไอตัวนี้น่าจะเกือบโลไอจวบ
9 ขีด
ตัวที่สอง8 9ขีดได้ นี่ครับทุกคนถ่ายปลารวมให้ดู โอ้นี่ครับพอเสร็จปุ๊บแกก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไปเราก็เลาะยามได้ทุกวันนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราขุดครั้งหนึ่งอะ แต่ตอนขุดก็จะเหนื่อยหน่อย นี่แต่ถ้าเกิดขุดคล่องอย่างที่จวบแล้วแกก็ขุดแป๊บเดียวครับหลังนึงเฉลี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งก็ประมาณเนี้ยหลังนึง ถ้าดินที่ขุดง่ายๆนะครับดินที่มันแบบ ไม่ เขาเรียกอะไร ที่แบบดินมัน
ไม่พัง
ดินไม่พังอ่ะนี่ครับทุกคน ต้องถ่ายปลารวมให้ดู
ดินทรายขุดยากเลย
ไซส์ดีๆทั้งเลยทุกคนวันนี้ โอ้โหมี2ตัวใหญ่ครับแล้วก็5ตัว2 ขีดครับช่อนป๊อกอีก5ตัว7ตัวครับ นี่ครับ เรื่องหากินบอก ไม่ต้องบอกนะครับที่จวบเรื่องหาปลาเนี่ยครับสุดยอดจริงเนี่ยครับทุกคนเจ้าของผลงานโอ้วันนี้ถือว่าได้เยอะครับ ก็ที่จวบประมาณสัก3 โล 3-4 โลได้ครับ ตัวที่สวยเลย นี่ครับบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆ ไป โอเคครับคน มาถึงบ้านก็มีออเดอร์นะครับ ก็ปลามันเยอะนะครับแกก็ขายไปแล้วชุดนึงเหลืออยากกินแกก็ขายครับพี่ นี่มีคนสั่งโลนึงครับ2 ตัวโลหนึ่ง โลหนึ่งขีด แกก็คงคิดเป็นโลนึงครับ ขายเท่าไหร่จบโลเท่าไหร่
120
120ครับไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยตอนนี้ปลาหาแล้วเริ่มหายากแล้ว
ปยา
<laughs>
120เท่าไหร่